ข้อ 26 เนาะ ถ่ายขยายต้นฉบับกระดาษที่เขียนข้อความด้วยลายมือเนี่ย เรียกว่าการถ่ายสำเนาครั้งที่ 1 แล้วถ่ายขยายสำเนาเนี่ย ไปอีกโดยที่ใช้กำลังขยายเท่าเดิม ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนครั้งที่ 7 เนี่ยจะเป็น 2 เท่าของตัวเดิม ถ้าครั้งที่ 84 เป็น 2 กำลัง a เท่า บนกระดาษที่ได้จากการถ่ายสำเนาของที่ถ่ายครั้งที่ 49 อ่ะโอเค ครั้งที่ 7 เนี่ยเป็น 2 เท่า แล้วครั้งที่ 14 อ่ะ 14 มันคือ 7 คูณ 2 7 คูณ 3 ก็จะเป็น 2 กำลัง 3 49 มันคือ 7 คูณ 7 ใช่ปะมันก็คือ 2 กำลัง 7 นั่นแหละ แล้วก็ 8 ครั้งที่ 84 มันคือ 7 คูณ 12 ก็คือ 2 กำลัง 12 ครั้งที่ 84 อ่ะมันคือ 2 กำลัง 12 เท่า อ่ะฮะ เขาบอกว่ามันคือ 2 กำลัง a เท่าของขนาดที่ได้มาตัวอักษรครั้งที่ 49 มันคือ 2 กำลัง 7 ก็เลยได้ว่า 2 กำลัง a เนี่ยเท่ากับ 2 กำลัง 5 ก็เลยจับมาเลยว่า a เท่ากับ 5 27 เนาะเขาถามว่าข้อใดเนี่ยเป็นเวลาระหว่าง 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ที่เข็มสั้นกับเข็มยาวทำมุมกันเป็นมุมตรง มาวาดนาฬิกากันก่อน รู้ใช่ไหมว่าทำมุมกันเป็นมุมตรงอ่ะมันก็คือ 180 องศา ก็คือมันต้องรู้แหละ ใครไม่รู้ก็รู้เลยวันนี้ตอนนี้เลย อุ๊ยมันไม่กลางอ่ะแก อ่ะเริ่มจากเข็มสั้นก่อน เราคิดเข็มสั้นก่อน เข็มสั้นเนี่ยคือไอ้1นาฬิกาของเราอ่ะมันจะมี12ชั่วโมงใช่ปะหมายถึงรอบหนึ่งของมันอ่ะคือ12ชั่วโมง มันจะได้360องศา เราก็เลยได้ว่า1ชั่วโมงของมันอ่ะจะได้30องศาจากการหารด้วย12ลงมาเนาะแต่เราต้องการหาเป็นนาทีเพื่อให้มันเชื่อมกับเข็มยาวเนาะ1นาทีก็จะหาร60ไปอีกก็จะเป็น 0.5 องศา ดังนั้นเนี่ยจาก12อ่ะมา14อ่ะมันก็จะเคลื่อนไป2ชั่วโมงใช่ป่ะก็คือ60องศา กับที่เคลื่อนไปอีกกี่นาทีก็ไม่รู้ นี่ก็คือที่มันเคลื่อน อันนี้คือจาก 14 จาก 12 มา 14 แล้วอันนี้คือที่มันเคลื่อนเพิ่มที่เราไม่รู้ว่าแบบ มันเคลื่อนไปเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็เข็มยาวอ่ะ คือ 360 องศาของมันอ่ะ คือมัน เคลื่อนไปได้ 1 ชั่วโมงก็ 60 นาที ดังนั้นเนี่ย 1 นาทีของมันเนี่ยคือ 6 องศา แต่เราไม่รู้ว่ามันเคลื่อนที่ไปกี่องศาไง ก็เลยเป็น 6x องศา ทำไมใช้ตัวแปรเหมือนกัน เพราะว่า มันร่วมกันอะแกมันกี่นาทีอะ มันไปพร้อมกัน ทีนี้ทำมุมมันกี่องศา ก็คือ 6x ลบด้วย 60 บวก 0.5x เท่ากับ 180 ก็จะได้ว่า 6x ลบ 60 ลบ 0.5x เท่ากับ 180 ก็จะได้ว่า 240 เท่ากับ 5.5x แล้วก็ หารเลขก็จะเป็น ถ้าหารได้ 4 48 ส่วน 11 ก็จะเป็น 480 หาร 11 44 4 เศษ 7 14 นาฬิกา 4 ส่วน 11 นาที เอ้ย 7 ส่วน 11 ตอบข้อนี้เลย ข้อ 28 เนาะ เติม 2 4 7 8 9 จำนวนละ 1 ครั้งลงในสี่เหลี่ยม เขาให้ว่า3นี้เป็นจำนวนนับนะ เขาบอกว่าจงหาค่าที่มากที่สุดของสามเหลี่ยมที่เป็นไปได้ การที่จะให้มันมากอ่ะ ก็คือตัวตั้งอ่ะต้องมาก แล้วตัวเนี้ยก้อนเนี้ยต้องน้อย โดยที่ถ้าก้อนนี้จะน้อยอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยต้องมาก แต่ตรงเนี้ยต้องน้อย ถ้าเศษน้อยส่วนมากมันก็จะได้ค่าน้อยนั่นเอง ก็เลยลองแทนก่อนเลยว่า ให้มันมากที่สุดที่เป็นไปได้ก่อนก็คือ 9 กับ 8 ใช่ปะ แล้วตรงเนี้ยต้องมากกับตรงต้องน้อย ก็ใส่เลขน้อยลงไป 2 กับ 4 ถ้าใส่ 4 2 4 2 มากกว่า 2 4 นะ อันนี้ก็เลยลองเป็น 7 แต่เผอิญว่าอันเนี้ยคือมันหารไม่ลงตัว ดังนั้นสามเหลี่ยมที่ได้มันก็ไม่เป็นจำนวนนับ ก็เลยลองเปลี่ยนใหม่ เป็น 9 กับเลข 7 ดู และจำนวนที่มากก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ 2 4 อันนี้เนี่ยมันหารลงตัวได้ 3 ดังนั้นเนี่ยสามเหลี่ยมมันก็เลยกลายเป็น 9 7 ลบ 3 เท่ากับ 94 คือจำนวนที่มากที่สุด นำรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ามาเรียงต่อกันเนี่ยโดยที่ไม่มีส่วนที่ทับซ้อนกัน ตามแบบที่ 1 จากรูปที่1เนี่ยมี 6 ด้าน รูปที่ 2 มี 30 ด้าน เขาถามว่ารูปที่ 5 จะมีกี่ด้าน เราก็มานับของรูปที่ 3 ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 แล้วก็ 72 ซึ่ง 6 ตรงนี้มันคือ6คูณ1อันนี้คือ6คูณ5แล้วก็อันนี้คือ6คูณ12จะสังเกตจาก1ไป5เนี่ย อันนี้บวก4อันนี้บวก7อันนี้บวก3อันต่อไปก็คือบวก3ใช่ไหมก็คือควรจะเป็นบวก10ก็คือ6คูณ6คูณ22แล้วก็อันนี้บวก3เป็นบวก13ก็กลายเป็น6คูณ35 35คูณ6ก็จะเป็น210เนาะก็คือตอบ210ด้านข้อ 30 เนาะ ABC เนี่ยเป็นจำนวน3หลัก โดยที่เขาบอกว่าอันเนี้ยมันต้องน้อยที่สุด เขาถามว่า ABC เนี่ยแทนจำนวนใด ตั้งสติเลยแหละข้อนี้ A เป็นหลักร้อยใช่ปะก็คือ100คูณ A สมมุติเป็น121 123แล้วกัน 1 2 3 มันก็คือการเอา100คูณ1บวก10คูณ2บวก3คูณ1ใช่ปะเป็นการกระจายอ่ะ นั่นแหละเราก็ทำเหมือนกัน ส่วนด้วย a บวก b บวก c อันนี้คืออยากหารก่อน ก็เลยแยกกันเป็น a บวก b บวก c ส่วน a บวก b บวก c บวกด้วย 99a บวกด้วย 9b ส่วน a บวก b บวก c ก็จะเป็น 1 บวก ทีนี้เนี่ยเขาถามน้อยสุดใช่ปะ ถ้าจะน้อยสุดอะ ตัวหารอะก็ต้อง มากสุด ก็เลยลองแทน c เป็น 9อันนี้ใส่ 9 เข้าไปทำไมใช่ปะ ใส่อันนี้เข้าไปทำไมอ่ะเดี๋ยว คือเราทำเหมือนเดิมในการที่เราอ่ะจะพยายามทำให้ ตรงนี้มันหายไปได้ แล้วทีนี้ทำไมเอาเนี้ยมาเป็น 9 เพราะว่า b มันจะได้เป็น 9b เหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้เราก็ต้อง บวกไปอีก
เลยยอมผิดนะ
อันนี้ก็จะเป็น 90a แต่ว่าสังเกตว่าตรงนี้มันคือ 9a บวก 9b บวก 81 แล้ว 9b เนี่ยมันเหมือนเดิมอยู่แหละ ตรงนี้มี 9a พี่บวกเข้าไปไม่ แล้วบวกเข้าไปอีก 90 แล้วเป็น 99 เหมือนเดิมแล้ว ก็จะเห็นว่ามี 81อะที่เกินมา ก็ลบ 81 ไป อันนี้ก็ตัดก็จะเป็น 10 เนาะ เพราะว่าอันนี้เป็น 9 ซึ่งเหมือนเดิมว่าถ้าจะให้ค่ามันน้อยสุดอะก็คือ b อะต้องเป็น 9 เพื่อให้ตัวหารมันเยอะๆใช่ปะ ก็แทนลงไป เหมือนเดิมเลยก็คือพยายามทำให้มันตัดได้นั่นแหละ โดยที่ใส่ 90 เข้าไปตรงเนี้ยเพื่อให้ มันเป็น 90a เหมือนเดิม 90 คูณ 18 98 72 คือตอนแรกลบ 81 แต่ว่าตอนนี้เป็น ก็ต้องลบไป 1701 นะคะ ลบ 1701 ส่วน a บวก 18 ก็จะเป็น 100 ลบ 1701 ส่วน a บวก 18 ซึ่งถ้าค่ามันจะน้อยสุดอะ ก็ต้องทำให้อีตัวเนี้ย มันน้อยสุดเพื่อให้ลบแล้วแบบ คือตัวตั้งมากแล้วอะเราก็ต้องทำให้ ตัวลบอะมันน้อยเพื่อให้ค่ามันน้อยใช่ปะดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น เมื่อ a เท่ากับ 1 1701ส่วน19ไม่จำเป็นต้องคิดเลขนะเพราะว่าเขาแค่ให้เราหาที่แบบว่ามันน้อยสุดไม่ได้ถามว่าอีตัวน้อยสุดอะมันคือเท่าไหร่ดังนั้นแล้วจากเงื่อนไขที่เราใส่มา แล้วก็ c เท่ากับ9เราก็แทนลงไปเลย a เป็น1 b เป็น9 c เป็น9อันนี้คือคำตอบของข้อนี้สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ